สู้ เพื่อราเมงหอยอาซาริ กับตอนนี้ยังทันไหม เป็นเส้นทางที่หลอกมาฆ่าชัดๆ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว คลิปนี้เป็น part 2ของการมาสำรวจเดินป่าที่เมืองนากาโทโระก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนใจกดเข้ามาดูคลิปนี้ และวิวที่เห็นอยู่นี่คือวิวจากที่พักที่เราพักเมื่อคืนค่ะ
อากาศดีมากเลยวันนี้ ให้ดูวิวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ มีคนจุดเตาต้มกาแฟ อันนี้เป็นบรรยากาศ ยามเช้าของโซนเต็นท์ คนที่ขนของมาก็เริ่มเก็บแล้ว แม่น้ำที่ติดกับบริเวณ campsite มองเห็นสะพาน เฮ้ย ดีนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเนาะ ว่า จะได้สัมปทานที่ที่แบบติดแม่น้ำหมายถึงแคมป์เนี้ยนะ สวยจะถ่ายรูปก่อน เรือเมื่อวานก็ยังจะล่องมาถึงตรงนี้ สวยดีนะทุกคน ตรงนี้เป็นผานะเนี่ย อันตรายอยู่ อย่าเข้าไปใกล้เลย เห็นในน้ำอะมีหินก้อนเบ้อเร่อเลย มุมนี้ดีอ่ะ นี่นะคะ ถ้าเรามองกลับไปที่ เราพักเมื่อคืนนี้ แดดดี อากาศดี ฝั่งนั้นก็เป็นแคมป์เหมือนกันนั่นแหละ อยู่ใกล้น้ำแล้วหนาวเนี่ย วันนี้เราอุ่นมาก ใส่3ชั้น ข้างในเป็นฮีทเทคหนา แล้วก็ดาว แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องถอดดาว เฮ้ๆ นี่คือบรรยากาศแถวที่พักแล้วนะคะ บรรยากาศอย่างดีเลย เดี๋ยวกลับแล้วนะหมีน้อย ตอนนี้ 10 โมงจะครึ่งแล้ว ได้เวลาเช็คเอาท์ ให้ดูที่พักเมื่อคืน สวยเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นโซนคาราวาน เราก็กำลังเดินกลับไปสถานี แดดหลอกเราตลอด ตอนเช้าก็อากาศดีอย่างนี้แหละ อันนี้คือแคมป์เมื่อวานนี้นะ ประทับใจอยู่นะ คือห้องเขาก็ดีเลยแหละ แต่ว่าก็เน้นบรรยากาศที่เป็นแคมป์ คือไม่มีอะไรให้เลย เอามาเองให้หมดทุกอย่าง เรากำลังเดินกลับไปสถานี ประมาณ 5 นาที
เรามาเริ่มต้นที่สถานี Nogami เพื่อมาเช็คแผนที่ค่ะ แล้วก็ศึกษาเส้นทางที่เราจะเดินในวันนี้
ระหว่างก่อนขึ้นเขาก็จะเห็น ใบไม้เปลี่ยนสี เห็นกันไหม ถึงทางเข้าแล้ว เดี๋ยวต้องเอากระดิ่งมาห้อย เข้าเขตป่าแล้ว เริ่มปีนเข้ามาได้สักระยะนึงแหละ ทางชันทีเดียว ทางขึ้นนะ คอร์สของวันนี้คือ นากาโทโร่ อารุปุซึ 4.4 กิโลเมตร ดูซิว่าเราจะใช้เวลากี่โมง เราขึ้นมาประมาณ 10 โมงครึ่ง เสียงอะไร เสียงอะไร ระยะทางนี่คือ ระยะทางไม่เท่าไหร่ ความยาก ถือว่าเหนื่อยนะเนี่ย มันชัน ร้อนแล้ว เดินมาหอบแล้วลมมันเข้าปาก มันก็เลยรู้สึกมัน จะสำลัก ร้อนแล้ว ยังได้ยินเสียงรถไฟอยู่เลย ปลดเสื้อออกหน่อยหนึ่ง ร้อน ค่อยๆเดินดีกว่า แต่ขึ้นมาข้างบนแล้วแบบพอได้ยินเสียงลมอ่ะ รู้สึกดี ทางเดินข้างบนจริงๆก็ไม่ยากอ่ะ แล้วจะมีทอดแบบเมื่อกี้เนาะที่ว่าฮาร์ดที่ต้องขึ้นที่ชัน กระดิ่ง ที่เราใช้อ่ะมองเบลกระดิ่งไล่หมีอ่ะ มันอันเล็กไปจริงๆด้วย ไม่ค่อยได้ยิน หรือว่าห้อยไว้ ตรงที่ที่มันแกว่งไม่ได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ขึ้นมาแล้วแบบ สว่างอากาศดีไง จุดหมายปลายทางของคอร์สนี้น่าจะเป็นสถานีเมื่อวานที่เราไปมา แต่ว่า มีที่ที่เราไม่เคยไปก็คือโฮโดซัง จินจะศาลเจ้า ตรงนี้เป็นเหวหุบเขา มีแต่ต้นสนละนะ ลมพัด เย็น เดี๋ยวต้องขึ้นทางที่ฮาร์ดต่อ เดี๋ยวพักก่อน ขึ้นมาพร้อมๆกัน วันนี้กินข้าวอร่อยแน่นอน ตรงนี้ทางมันจะแคบหน่อยหนึ่ง ข้างล่างเป็น ข้างๆเป็นเหวเลย สองข้างทาง เข้าใจแล้วทำไมเสื้อฟลีซของ The North Face พวกแบรนด์ Outdoor เขาทำมีซิป เวลาขึ้นมาบนเขาแล้วมันเหนื่อยมันร้อนนะ ได้ปลดออก อันนี้เราใส่เป็น Heattech ธรรมดามา ก็ต้องยืนพักก่อนให้ลมมันโกกจะได้เย็นขึ้นมา ทั้งที่วันนี้ก็9องศานะ จะเจอป้ายบอกทาง เป็นระยะระยะ แต่ไม่ยอมบอกว่ากี่กิโล นี่ อันนี้สำหรับขาลง สำหรับคนที่มาจาก อีกฟากหนึ่ง ช่วงฤดูกาลที่สวยๆแบบนี้เนาะ เราก็อยากปีนเขาให้ได้เยอะที่สุดแหละ ได้ทดลองแบกสัมภาระเดินป่าจริงๆ เพราะว่าเผื่อวันใดวันหนึ่งเราอยากไป trekking แบบค้างคืนที่โอเซะเงี้ย ที่กุนมะที่ดังๆ มันต้องเดินนานมาก 3-4 ชั่วโมง ก็คิดว่าไปเช้าเย็นกลับไม่น่าจะไหว สังเกตเนาะ นี่ถึงเรียกว่าฤดูแล้งไง อากาศแห้งแล้วก็มีแต่ใบไม้ ที่จ้องจะร่วง แบบนี้คือสิ่งที่เราต้องการ แสงแดด แล้วมันไม่น่ากลัวจะทำให้เราได้เพลิดเพลินกับ ธรรมชาติได้เต็มที่ เขาเยอะมากนะญี่ปุ่น ได้ยินเสียงลม ตอนแรกอยากไปขึ้นรถด่วนจาก อิเคบุคุโระมาเหมือนกันนะ มันมีพาสด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวคือจะคุ้มมากๆ แต่ว่า จากบ้านเราไปอิเคบุคุโระมันยุ่งยาก3ต่อ ก็เลยคิดว่านั่งจากบ้านมาเลย มันไม่ต้องหลายต่อขนาดนั้น ราคาพอๆกัน แต่ว่าเราไม่ได้ใช้พาสเนี่ยมันก็จะแบบว่าไปเที่ยวหลายสถานีก็จะไม่ค่อยคุ้ม แต่ไม่เป็นไร พอครั้งนี้นั่งตั้งใจมา นากาโทโระ โอ้ย ถึงตรงยากๆต้องปิดก่อน ข้างหน้ามีใบไม้เปลี่ยนสี มีอยู่หย่อมหนึ่ง ก็มีเมเปิลให้ชมเป็นหย่อมๆ เราไม่แน่ใจว่าตอนนี้เดินมากี่กิโลละ ถึงครึ่งทางยังไม่รู้ แต่ว่าในเส้นทางเขาน่าจะรวมทอดที่เป็นโรปเวย์ไว้ด้วย ก็ประมาณกิโลนึง ก็เท่ากับว่าเราเดินจริงๆก็น่าจะ3กิโลได้มั้ง แต่ทางโหดเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้สิ เรารู้สึกว่าที่นี่มัน สำหรับเราเดินง่าย เพราะว่ามันไม่ค่ำ มันไม่มืดเกินไป คือต้นไม้มันผอมๆ มันใบฤดูนี้ด้วยแหละ เพราะว่าใบมันไม่ปกคลุมเยอะไง แสงมันก็เลยส่องถึง สำหรับมื้อกลางวันนะ เรามีของที่เราอยากกินแล้วด้วย คือราเมง ซุปหอยอาซาริ ไม่รู้จะต่อคิวยาวหรือเปล่า แต่อยากกินมาก มองเห็นโพรงอะไรด้วย บรรดาหนุ่มๆ trail runner <laughs> มาถึงทางลงอีกแล้ว กลัวเข่าพัง เหมือนได้ยินเสียงกระดิ่ง เป็น runner อีกคนหนึ่งที่ไปอย่างชิวเลย โอ้ยไม่เจ็บเข่ากันบ้างหรอ นี่อะไร อีก 9 กิโลเมตร หรือกิโลเมตรที่ 9 เป็นคุณพ่อพาลูกๆมา เด็กก็เก่งเนาะ เด็กเนี่ยถึงได้เก่ง เพราะยังแข็งแรงอยู่ เราเนี่ยที่ต้องค่อยๆเดิน <laughs> เส้นทางลำบาก ต้องคิดถึงราเมงหอยอาซาริหอย จะได้รีบไปกิน หิว ตรงนี้มีทางบอกอยู่ อันนี้ไปสถานีที่เรานอนเมื่อคืน อันนี้ไปนากาโทโระ ส่วนฝั่งนี้ไปศาลเจ้า มีป้ายบอกทางนี่แหละ ให้ เข้ารูทไปทางนี้ ถึงทางเดินธรรมดามันก็เดินง่ายอยู่หรอก แต่ว่า บรรยากาศมันค่ำๆ แดดไม่อยู่ แดดไม่มี เมื่อกี้เจอขี้หมีด้วย มันอยู่แถวนี้แหละ การเดินป่าที่ญี่ปุ่นที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้แอปเพื่อโหลดแผนที่ไว้ทุกครั้งก็ได้ เพราะว่าถ้ามาถึงสถานที่จริงเนี่ย พวกสถานีหรืออะไรอ่ะ เขาก็จะมีป้ายบอกทาง มีแผนที่ให้ เมื่อวานเราก็ได้ แถวนี้ที่จริงมีหลายคอร์สนะ คอร์สนี้น่าจะเป็นหนึ่งในคอร์สที่ คนเดินเยอะที่สุดแล้วก็ ไกล ทุกคนรู้จักความแตกต่างของคำว่า hiking กับ trekking ปะ คือ hiking มันจะเหมือนกับการเดินทางไกลเนาะ ซึ่งอาจจะรวมถึงทางที่อยู่บนภูเขาก็ได้ ส่วน trekking นี่ก็จะหมายถึงการออกไปสู่ธรรมชาติ ไปเดินป่าจริงๆจังๆ แล้วก็ไปแคมปิ้งด้วยประมาณนั้น ที่พักเมื่อวานอะเหมาะกับเราเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ได้บรรยากาศแคมป์เนาะ แต่ก็ไม่ต้อง หอบเต็นท์ไปเอง มีป้ายเตือนเห็ดพิษด้วย อย่าเก็บเห็ดกิน ถึงรูปลักษณ์มันจะคล้ายๆเห็ดที่กินได้เนาะ โอเค จากตรงนี้ถนนใช่ไหม แล้วเราก็กำลังจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง ไปกัน ยังไม่ได้กินราเมงง่ายๆหรอกวันนี้ ต้องรีบไปละ เดี๋ยวร้านราเมงปิด My God ทุกคนดูทางข้างหน้า ชันมาก สู้ เพื่อราเมงหอยอาซาริ วันนี้เป็นวันที่ใช้กำลังขา เยอะมาก จะผอมลงบ้างไหม เดี๋ยวเป็นลมตายกลางป่า เหนื่อย โอ้ย อีกท่าหนึ่ง อีกท่าหนึ่ง กลับมาเลย กลับมาเลย ว้า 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 ขาเริ่มล้าแล้ว ถึงที่ราบแล้ว เหนื่อย จะผอมได้ยัง ข้างหน้ามีอีกเนินหนึ่งเหมือนจะฮาร์ดกว่าเมื่อกี้อีกนะ เดี๋ยวพักเหนื่อยเอาแรงแป๊บหนึ่งเข้าใจแล้วทำไมเราถึงเจอคนเยอะเพราะคนเขาก็คงใช้เวลาทำใจเหมือนกัน นี่ไงมันไม่ได้มีแค่ทอดเดียวนะ ข้างบนก็มีอีกทอดหนึ่งอะ แต่ก็ จะบอกว่าขอบคุณแล้วกันที่ทำบันได ให้เดินง่ายขึ้น เราผ่านมาทอดนึงละ คลิปนี้ น่าจะได้ยินเสียงหอบของเราเยอะหน่อย เหนื่อยจริง ผ่านมา2ทอด เหลือครึ่งทอด โอ้ยเหนื่อยมาก เส้นทางนี้ค่อนข้างหนักนะ ถ้าใครอยากมาตามรอยอยาก challenge มีอีกอะข้างหน้านู้น กลับตอนนี้ยังทันไหม เดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บ เกลียดป้ายไม่ยอมบอกระยะทาง ข้างหลังยังมีอีก เนิน เป็นเส้นทางที่หลอกมาฆ่าชัดๆสงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพตัวเองโอเคเราเหลืออีกทอดหนึ่ง ข้างหน้า แต่ว่าเหมือนขึ้นมาตรงเนี้ยจะสูงพอที่จะเห็นวิวภูเขาสวยๆด้านหลังได้
เราใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ สุดท้ายก็มาได้เห็นวิวนี้จนได้ เรายืนอยู่บนยอดเขาโฮโดซังค่ะ ความสูง 497 เมตร สูงพอที่จะเห็นความงามจากธรรมชาติและวิวสวยๆจากภูเขาอื่น
คนเยอะเลย เห็นวิว นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง เราแพ้อากาศจ้ะละ นี่ก็เป็นเขตใกล้ศาลเจ้าละคนเยอะ ก็เป็นทางไปโรปเวย์แต่เดี๋ยวเราจะเดินลง ก็เรียกได้ว่าสวย หายเหนื่อย เจอแล้ว กินอะไรสักหน่อยดีกว่า กินเลมอนเชื่อม หิวแหละดูออก มาดูวิวตรงนี้แล้วก็จะกลับแล้วเนี่ย ใบไม้กำลังเพิ่งเหลืองเหลืองแดงแดงเริ่มเปลี่ยนสี สวยดีเหมือนกันนะ ข้างหลังก็เป็นใบไม้แดง หิวแล้ว รีบไปกินราเมงดีกว่าลงแล้ว วิวก็ยังสวยงามอยู่ เจอยายข้างหลังเนี่ย ตัวเล็ก อายุ 90 นางอวดใหญ่เลยว่า เมื่อก่อนนางไม่ถึงชั่วโมงก็เดินมาถึงยอด เดี๋ยวนี้ต้องใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง ลงไปก็จะเป็นสวนสัตว์ ก็มีป้าบอกทางลงเขา จะบอกว่าร้านยายที่ขายของบนเขาเมื่อกี้ไอ้เลมอนเชื่อมอะไรเนี่ย กินแล้วร้อน กินแล้วอุ่น แต่มันจะไม่ค่อยอร่อยมากนะ มันหวานนิดเดียว แต่ก็จะ ขมๆร้อนๆ นี่เราอยู่ที่ทางลงเขาแล้ว ถือเป็นรูทหนึ่งที่ ได้ challenge ตัวเองเหมือนกันนะ ถึงยังไม่ถึง สุดทางก็จริง แต่รู้สึกว่า โอ้โห วันนี้ใช้กำลังกายไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกิน ของอร่อยได้อย่างไม่ต้องรู้สึกผิด ใช้ทางลงที่เป็นทางลัด ซึ่งมันก็จะชันอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ตอนนี้รีบกลัวร้านราเมงปิด รู้แล้วที่เรากินเนี่ย มันเหมือนมันก็คือยูสุอะมันจะคล้ายๆยูสุมันจะคล้ายๆมะกรูดเนาะแต่แค่สีเหลืองแล้วก็ รสไม่เข้มเท่ากลิ่นไม่เข้มเท่ามะกรูดบ้านเรา มันถึงเวลากินอะ มันถึงมีความขื่นคอ เรียกว่ามันคล้ายๆเผ็ดอะนี่เป็นทางลัดที่ เราถามมาจากคนที่เขาใช้เมื่อกี้ว่าไปได้ไหมเขาบอกไปได้ <coughs> วันนี้คลิปยาวหน่อยนะทุกคน แล้วก็จุใจเต็มอิ่มกับการพาปีนเขาแน่นอน ตายละ กลัวลื่น โอเค ตามทางเนี่ยเรียกว่ามีต้นเมเปิลเยอะเลยนะ คือเมืองจิจิบุเนี่ยเมเปิลเยอะ ทุกคน ราเมงหมด เสียใจอะร้านอยู่ข้างหลังนั่นนะ ถ้ามาเร็วกว่านี้อะ ช่างเถอะเดี๋ยวเราไปหากินโซบะก็ได้ ไหนๆจิจิบุก็เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องโซบะ
จากศาลเจ้าโฮโดซังเราก็เดินกลับมาที่สถานีนากาโทโระค่ะ เพื่อตรงไปที่ร้านอาหาร และเมนูของเราในวันนี้คืออายุเมชิค่ะ เป็นปลาอายุอบข้าว ในเซตก็จะมีซุปผักเครื่องเคียง ส่วนข้าวก็จะมาในรูปแบบกระทะร้อนค่ะ เวลากินก็เอาปลาคลุกข้าวเหมือนข้าวแมวค่ะ
จิจิบุจะกลับแล้วนะ นี่คือพื้นที่หน้าสถานีมีจักรยานให้เช่าด้วยนะ ขึ้นรถที่เป็นรถด่วนต้องซื้อ ticket เพิ่ม300 เยน
ฮันนิว
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็6 โมงยังไม่ดึกมากก็เรียกว่าเหนื่อยเลยนะวันนี้เดินขึ้นเขา เยอะทางเดินชัน เรียกว่าเป็นทางเดินที่ challenge ตัวเองมากที่สุด อีกทางหนึ่งในปีนี้ โอเค เดี๋ยวมื้อเย็นเรามีโอเด้งนะไปซื้อมาจาก Family Mart ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบก็รบกวนกดไลค์แชร์คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอไปพักผ่อนก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Ladies and gentlemen, welcome to Catness Tui Channel. For your new experiences about Japan, please remain seated and keep your mind open until the video is over.